เดี๋ยวต้อง เปิด เปิดประตูให้เสี่ยแจ่มสวัสดีพ่อ
อ๋อสวัสดี
เอาเปิดฟังไหนอ่ะ นะครับ อ่าเดี๋ยวต้องเปิดให้เสี่ยแจ่มนะครับ
เออเปิดให้กูได้
โอเคครับผม
ดีดี
ไปเราเดินทางกันต่อครับ อ่ะนะครับตอนนี้ก็ มาถึงนี่แล้วนะครับผมเสี่ยแจ่มก็นี่ครับติดรถมานะครับผมเสี่ย
ติดรถมา
เอ๊ะติดรถมา
แจ่มก็จะเลี้ยงนะครับ
มัน
เสี่ยแจ่มก็จะเลี้ยงนะครับผมเราก็ไม่ต้องออกตังค์อะครับเออมาแบบโดนไม่ไม่ต้องทำอะไรอะไม่ต้องออกตังค์อะครับเออถ้ามากับเสี่ยแจ่มไม่ต้องห่วง
ครับน้องๆมากับผมไม่ต้องห่วงครับน้อง
อืม น้องๆอะครับเออ
ๆมีเป็นแสน
มีเป็นแสนนะครับ
แสนสาหัส
อย่าบอก อย่าบอกใครนะครับผมเออ
นะครับ
ก็นี่ครับไอ้สองคนนี้ก็มาติดรถมาก็เพื่อเล่นเกมอย่างเดียวนะไม่ต้องทำอะไรอ่ะ
คือคน
เออเล่นเกมอย่างเดียว
โหจริงมึงกดให้ผมไหม
ตีอาร์ โอ วีอย่างเดียวครับไม่ต้องห่วง
อยากตกมองว่ะ
จงปากกูทำไม
ไม่รุ่นจอยใดกับอ่า
เรียดิเรีย
น้ำดอเหลือง
โอ้ยสวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมาพาเปิดตัวรุ่นจะไหนครับเพิ่งศึกมาก็จะ
เพิ่งศึกมานะครับผม
ก็จะเซียนนะครับ
เสี้ยนนะครับชักทุกวันไหม
วันนี้เราจะมาหาจอยได้นอกสถานที่กันนะครับผม
บอกตรงอ่ะ ฮะชักทุกวันไหมชักไหม
จอยใดนอกสถานที่ไอสัตว์เอ้ยจอยใดนอกสถานที่มึงพูดได้ไงวะ
ใช่ เอ่อ ประมาณว่าแบบ
จอยใดชกขนาดตีหัว
กินเนื้อย่างเสร็จก็แบบ ข้างๆในหรือแบบโต๊ะแอบมุมนะครับช่วงนี้จะเอาโต๊ะแบบมุมมืด
เออ
ผมชักมาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
พูดเล่นครับพูดเล่นผมไม่เคยหรอกผมซึ่งมาผมเป็นคนดี
โอ้หาบอก
ผมไปรักษาศีลธรรมมาหมดแล้ว
ลูก ลูกมึงเดินได้ยัง ไปไปหาพี่วุฒิดิวุฒิอยู่บ้านได้ไหม
ลูกกู ลูกกันนั้น เลิกโอ้ลูกกูเตะบอลแล้ว
เออ ลูกเขาคือเตะบอลเหรอ
ลูกกูไอ้สัตว์มึงเข้าใจผิดแล้ว
เออ
ไม่กูไม่ได้คนนี้อีกคนนึง
วะหัว
มึง
ฝากถึง
ฝากถึง
น้องจูน
น้องโจนนะครับผมอ่าก็ก็
ฝากถึงเอ่อ
อ่าเหลามีดรอเลยนะครับผมรับมีดรอ
ฝากถึงน้องฟางบ้านตะแบกนะครับผม
วะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
น้องฟางบ้านตะเบกก็มา
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวกูบอกน้องจูนให้พี่วุฒิอยู่บ้านเนี่ย
พูดเล่นพูดเล่นไม่มีดอกกูก็พูดไปงั้นเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวกูบอกน้องจูนให้ไปดูคลิปนี้คอยดูนะกูบอกเลยเดี๋ยว
เอาเขาปิด แม่เขาปิดทางเหรอ
ฮะ
นั่นนะเขาปิดทาง
เห็นไหม
ตัดออกด้วยนะเว้ย
อ๋อไม่ใช่
ไม่ต้องตัด
ตัดออกด้วยกูพูดไปไม่ได้
ไม่ต้องตัดไม่ต้องตัด
ไม่ต้องตัดครับผมนะครับ
ไม่ต้องตัดลงสดเลย
ผมไม่ชอบตัด
เฮ้ยไอ้ร้านร้านที่เราดูมันอยู่ตรงไหนนะ
ไอ้สัตว์กู
ไอ้ร้าน
ไป
จะรู้ไหม
นี้อยู่ตรงไหน
ครับผมไปร้านย่างกันครับ let's go
กูเปิดก่อนนะกูได้เปรียบ
อ่ะนะครับก็ จะเลี้ยวนะครับเลี้ยวซ้ายไปนะครับ เราก็จะถึงร้านเนื้อย่างนะครับ
ตรงไหนวะแถวนี้
ครูเป็งเล้งเฮียอะไรวะ
นู่น เป็นสิง
เออ
โอ้ยเป็นลิงมาสั่นโอ้ย
และไอ้ร้านเนื้อย่างมันอยู่ตรงไหน
เหนื่อยดิ
ไหนว่าตรงข้ามตรงข้ามโลตัสเหรอ
เนี่ยร้านเนื้อย่างอยู่ซ้ายมือนะครับผม
เอามันร้านเปิดใหม่เหรอ
มันเป็นร้านผลไม้
เฮ้ยข้างหลังนี่เป็นอะไรวะร้านน้อยยำส
ข้างหลังนี่เป็นร้านอะไรนั่น
สติสติแตก ไอ้สัส
สาม ถึงแล้ว
มองมองกล้วยได้หรอ
โยโย่
แมทกูมีแมทมีแมทไหมยิงแมทไหม
อยู่ข้างหลัง
โอ้ย
ได้ไหม
นี่ครับ ก็คือเกิดปัญหาขึ้นแล้วไม่มีตังค์ครับผมไอ้สัสเอ้ย
เสร็จจำหรือยัง
เรียงหาอะไรนะกู
เฮ้ย ไม่มีตังค์เลย
กูเยอะต้นไปกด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 
มันไม่รู้ฮะ
โอ้เวรกรรมเลย โอ้ไอ้นี่ก็
เออ
แม่งเนี่ยครับจะแปะอ่าไอทิศเย็ด
ยืม กูยืมกูบอกกูยืมไง
เฮ้ยมีโอ้
มีแต่แบงค์พัน
โอ้บวชได้ขนาดนี้นะเดี๋ยวจะไปบวชอยู่มือหลังอ่ะ
เสีย
ไม่ทำผู้ใหญ่เนี่ย
วะครอย
สองร้อย
ไอ้นี่ร้อนวะ ไหน ดูดิเฮ้ยสองร้อย ทางงานครับผมมือ อิ่มเลยตัวนี้ จัดไปวัยรุ่น
ก็มาดิครับ
ไป เราไป ดูกันนะครับผม อร่อยแน่นอน
ดูไนกี้ก่อน อันนี้
เฮ้ย นี่ดูไนกี้
อันนี้แต่กี้ต้ม
อู้ไนกี้อันนี้อะไร
กระเป๋าทำงาน คือทำงาน
ลาคอสครับผมนะครับอุ้ยลาขึ้นชิบหาย
อย่าจับอ่ะอย่าจับอย่าจับอย่าจับบ่อยอย่าจับบ่อย
อุ้ยไนกี้ครับนี่เป็นกระเป๋าที่เอ่อ ไปไหนมาในนี่คือสะดวกสบายนะครับ หวา หมับหมับหวาได้เดียว ไปครับผม
มอง
ไป ไอ้สัสเอ้ยไม่ตักอีกไอ้นี่มานั่งนั่งชิวเลย คือแจมแกสซิ่งโดนเปิด โดนไอทิศเปิดนะครับผม
ตบได้ได้
เฮ้ยไอ้สัน เว้ยตัวนี้หิวโหยนะนี่
ไอแจมชอบกินตับ
เออ
อืมกูไม่กินตับกูบอกเลย
ชอบกินนม ชอบดูดไหม
ฟองนม
เอาถามจงชอบดูดไหม
ดูด
อ้ว
มีไหมล่ะ
มีไหมมีดิ
ชอบดูที
อู้ อ้ว
อันนี้โหดป่ะ
อันนี้โหด
ทำไมมันมูมันอะไรเนี่ยวะ
ไหนไปดู
กูต้องกินของอะไรที่มันแพงๆตั้งค่าอะไรนะเนี่ย
มามารีบตักไปมาจะได้กินนี่เนี่ย
นี่ครับก็ นี่ครับ
นี่ครับโอ้
ครับ เฮ้ยน้ำจิ้มกล้วยครับ
เป็นตาแสบครับผม ร้านเจติมนะครับผมเจติม นี่เสียแจมก็ บอกว่า อ่ากะหล่ำเขาไม่อร่อยนะครับที่นี้นะครับ
ไม่มีไม่มีกระลำ
ไม่มีกะหล่ำ มันบอกว่ามันจะบล็อกนะครับผมมันจะบล็อก
มันบอกว่าไม่กินกะหล่ำแต่จะ
เอาวะ
อู้ ว้า
เอาวะ
อย่างคือนะ
เอาวะ เอาวะที่กระลำวะอันเลย
ฮะ สาวนะ ต้องปิดเมสนะครับเดี๋ยวเขาจำหน้าได้นะครับ อันนี้ก็จะกินอย่างเดียวเลยแต่ตอนนี้เพราะว่ากลำเขา ไม่มีนะครับเนื้อ มันก็เลยบอกว่ามันจะบล็อกหลังนะครับ ฝากถึงเจ๊ติ๋มด้วยนะครับผม โอ้ยไอ้นั่นก็ตักอย่างเดียวเลย เหลือ เหลือ โอ้ดิ เหลือ
เดี๋ยว ไอ้นั่นมันไปตักมาอีกแล้วนะ ว้าไอ้จ้าดูทำไอ้จ้า แม่นยังมาแล้ว ดู
กูเดินสามรอบแล้วเนี่ย
ฮะ
เดินสามรอบแล้วนะ
เอาเราล่ะ ว้า อันนั้นเวอร์ ไอชื่น
หิวครับหิว
มันไปเอาของเขากินแล้วกินอีกนะครับว่าสุดยอดอ่ะ อืม
ไอ้จากโควิดตายเนี่ยสามคนเลย
อร่อยมาก
น้ำลายกูเต็มแล้ว
อร่อยมาก
อ๋อ
เต็มมือกูด้วย เต็มมือกูเลยเนี่ย
ทำได้
ถือว่าได้ครับ
มันได้อาหารมากินกันอย่างนี้เนี่ย
อ่า
ได้ไหม
มับกลัวแล้วไง
อืม
นะครับนี่แนนก็จะไปกินอ่าแบบสุภาพเรียบร้อยนะครับ ในกล้องเฉยๆครับ ถ้านอกกล้องก็คือแบบ ครับละลางนะครับผมเออ
อะไรคือละลาน
เอาสกลับแล้วคุณบอก นี่ตัวพูด
เบื่อ
หิวเข่าก็หิวเว้ยกูเคยสั่งไก่ย่างมากินนี่แหละกูชิม สั่งเลย
มึงเรียนรู้พี่ไปมาด้วยเลย
ฮะ
เป็นไง
อืมลูกพี่เบียร์
วันนี้พามากินนะยัง
งาน
เยอะได้หรอวะเอาเครื่องเสียงอะ
มันจะผ่อนกู มันจะผ่อนกูเดือนละห้าพัน
ไหมทำไมดอก
นี่กูบอกว่าถ้าผ่อนขอเดือนละห้าพันห้าได้ไหม ไม่รู้เรื่องเลยนะ
วันนี้อยากกิน
คุณพูดเรื่อง
กินอะไรกินอะไรอีก
กูบอกว่า
อะไร
อยากกินอะไร
ห้าพันห้า คือ
อยากกินอะไรอีกเอาถาม
กินลาบงัว
เดือนแรกอะ
หลามงัว
รวมกันหนึ่งพันใช่ไหมแล้วก็
โอ้ ตายหลามงัวมาสั่นซอยจุ
อีกเดือนหนึ่งเหลือสี่พันใช่ไหมกูคุยทั้งทั้งทั้งที่กูบอกว่า
ซอยจุเนื้อหมา
เบียร์ขอ ถ้าผ่อนอ่ะขอหมื่น
ดูเสียเจ็บคุยอะไรกันครับผม
ขอ ถ้าผ่อนอ่ะขอเดือนละห้าพันห้าสามเดือนก็หมื่น
นินทา
หมื่นหกห้าร้อยใช่ไหม ถ้าผ่อนอ่ะเออผ่อนอ่ะ
นี่คือธุรกิจนะครับเป็นธุรกิจของเขา
เออ
เชจูอยู่ไหนวะ
ต้นขอหนำ
อะไรวะ เนี่ย
มาทำซุป
อะไร
มึงจะไปดึงรถให้กูไหมพรุ่งนี้
ไปกูตำตูดชนตูดไปเลยไม่ต้องดึงหรอกตำตูดเลย
คุณนี่ไปล้างรถนี่
ฮะว่า
ชนตูดเออไปมองเลยก็ดันดิ้นเสร็จก็ไปเลย
เอาเทเลอร์ตากูไปด้วยด้วย
เออ
เอาไปทำไม โดนด่านะกูบอกให้
เออ นี่ครับโอ้
อะไร
กินกินของเปรี้ยวครับ
แพ้ทองแพ้ทอง
คือว่าแพ้ทองหาเว่า บ่เคยเด้อ
เอา ห้ามดี เออ ห้ามดีด้วย นะครับก็คือแพ้ท้องนะครับผม ยินดีครับผมยินดี ดูกันครับ ไปจะไหนแซ่บบ่อีหล่ะ มามากินแล้ว อย่าดื้ออย่ามึนตื่นอย่าตื่นเร็วๆเลย ใครชวนก่อนถามก่อนใครชวน นี่ใครชวน ไอ้เจมชวนครับผมใช่ไหมเดี๋ยวเจมชวนมากินนะอย่าง บ้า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  เออ ไม่ ค่าตัวเมื่อคืนใครไปทำอะไรคุย เป็นไงวัยรุ่นวัยรุ่นคืออะไร อิ่มไหมอิ่มไหม ถามตรงนี้ไหม มาแล้วอยากมาอีกอยากมาอีกไหม เออจัดไป
เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะรวมตัวกันแบบนี้เรื่อยๆครับผมยังไงก็ฝากติดตามแม็คคันเร่งจมด้วยนะครับผม ก็ฝากติดตามวัยรุ่นจอยไดกับ แจมแก๊สซิ่งนะครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่ติดตามและ ชมเรามาตลอดนะครับผมขอบคุณครับ